เพื่อนนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องปลากัดไทยนะก็ วันนี้นะครับสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยผมจะเริ่มในเรื่องของการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับสำหรับใครที่เคยรู้จักไรน้ำนางฟ้ามานะครับก็จะรู้ว่าไรน้ำนางฟ้าเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับวงการการเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ เอ่อเป็นไรน้ำนางฟ้าที่เราพบในประเทศไทยของเรานะครับซึ่งคุณค่าทางอาหารของเขาเนี่ย เกินคำบรรยายเลยนะครับซึ่งทั้งโปรตีนนะครับแร่ธาตุอาหารต่างๆและที่สำคัญก็คือว่าเขามีสารที่ช่วยเร่งสีนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะมีประโยชน์กับพวกปลาสวยงามมากนะครับมากกว่าไรแดงที่มีนะครับ จากการทดลองเนี่ยเขาก็เอาไปให้พวกปลาหมอสีปลากัดนะครับเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงด้วยอาหารพวก ด้วยไรน้ำนางฟ้าเนี่ยเป็นอาหารทำให้สีของปลาสวยงามพวกนี้เข้มกว่าปกติ นะครับเข้มสวยนะครับเป็นธรรมชาติต้องบอกงี้ดีกว่าอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับสำหรับซีรีส์นี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างนะครับตั้งแต่ฟักไข่เลยนะครับเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้พาไปดูมาแล้วนะครับว่าผมได้เตรียมน้ำเขียว เอาไว้สำหรับเป็นอาหารของไรนางฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พร้อมที่จะเอามาใช้ละนะครับซึ่งอาหารที่ดีที่สุดของไรนางฟ้าเท่าที่ผมเคยลองมานะครับ ทั้งน้ำเขียวทั้ง อาหารสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารก้อนอาหารเหลวนะครับหรือแม้แต่พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเคยลองมาแล้วอาหารที่ดีที่สุดสำหรับไรน้ำนางฟ้าก็คือน้ำเขียวนะครับ ซึ่ง ไม่เป็นอันตรายกับ เจ้าไรน้ำนางฟ้านะครับตั้งแต่ไซส์เล็กจนโตเต็มวัยเลยนะครับ แต่ว่าน้ำเขียวเท่าที่เรารู้นะครับก็คือว่า มันจะมีพวก ปุ๋ยยูเรียปุ๋ย นาใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องระวังให้มันระเหยไปให้หมดก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายโดยตรงกับตัวไรน้ำนางฟ้าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ วิธีการฟักไรน้ำนางฟ้าเนี่ยเป็นยังไง ทำยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไข่ไรน้ำนางฟ้าเนี่ย ขนาดของไข่เขาจะเล็กกว่าไรแดงนะครับ ไรแดงไม่ว่าจะไรแดงเทศ ไรแดงสยามนะครับ ไรแดงมาโค อ่า ปริมาณไข่เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือถ้าเอาสามฟองมาเรียงต่อกันเนี่ยจะมีขนาด ความยาวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่ง นี่แหละ จำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวลองไปหาข้อมูลมานะครับ เอาเป็นว่ามีขนาดเล็กนะครับ ก็เวลาผมจะทดสอบทดลองในการเพาะเลี้ยงนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อน เห็นไหมครับ พอดีกล้องโฟกัสไม่ได้นะครับ อันนี้มีประมาณหนึ่งช้อนกาแฟนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวิธีการก็คือเตรียมน้ำสะอาดนะครับ ใส่โหล หรือว่าภาชนะที่มี ความใสละกัน เพราะเราจะได้เห็นตัว เจ้าไรน้ำนางฟ้าหลังจากที่เขาฟักออกมานะครับ อ่า ซึ่งการฟักของเขาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็นตัว แล้วก็จะเริ่มทยอยฟักนะครับ แต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเริ่มทยอยฟักละ จริงๆ ถ้าอัตราการฟักดีๆเนี่ยประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ชั่วโมงก็เริ่มฟักแล้วนะครับ อ่า ก็ เตรียมน้ำนะครับ ใส่โหลแบบนี้ แล้วก็ตักไข่โรยลงไปเลยนะครับ ผมจะ ทดลองในการเลี้ยงนะครับ ก็จะใช้แค่หนึ่งช้อนนะครับ สำหรับใครที่ เอาไรน้ำนางฟ้าไปเพื่อใช้ในการอนุบาลลูกปลาขนาดเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากัดปลาหางนกยูงปลาสวยงาม อื่นๆนะครับ <coughs> ก็ จริงๆก็ให้ผลดีนะครับ อัตราการฟัก หวังผลได้นะครับ แล้วก็ไรแดง ไม่ใช่ไรแดง เจ้าไรน้ำนางฟ้าเนี่ยจะทำให้อัตราการรอดของลูกปลาของเราแรกเกิดเนี่ย มีอัตราการรอดค่อนข้างสูงเลยนะครับ หลังจากที่ผมเคยใช้มา อ่ะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะ เดี๋ยวผมขยับให้ดู นะครับ ก็จะฟุ้งกระจายอยู่ ในน้ำแบบนี้นะครับ จะมีบางส่วนที่ลอยอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ บางส่วนที่ลอยอยู่ด้านบน อ่า เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็จะให้เขาสัมผัสน้ำนะครับ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาถึงจะฟัก ออกมาเป็นตัวนะครับ แล้ว ถามว่าไข่ที่อยู่ด้านบนเนี่ย เราทำไง จริงๆเราก็ต้องมาคอยคนแบบนี้นะครับ อาจจะสักวันละสองครั้งหรือสามครั้งแล้วแต่ว่าเราจะมีเวลา นะครับ คนแบบนี้เลย ก็ให้ไข่ที่ลอยอยู่ผิวน้ำเนี่ยได้สัมผัสน้ำนั่นแหละนะครับ อ่าพอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะเริ่มทยอยฟักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอติดตามผลสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่า หลังจากที่เขาฟักมาแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างในการฟัก ไข่ไรน้ำนางฟ้าแล้วก็เลี้ยงไปจนโตนะครับ เดี๋ยวเราติดตามซีรีส์นี้นะครับ จนจบก็จะรู้ว่าเขาเลี้ยงกันยังไง แล้วก็ตัวไรน้ำนางฟ้าตั้งแต่ตัวเล็กตัวเต็มวัยนะครับ เป็นยังไง ตัวผู้ตัวเมียต้องดูยังไงนะครับ มีไข่หรือยังนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูในซีรีส์นี้อ่ะ ข้อควรระวังนิดนึงสำหรับการฟักไข่ไรน้ำนางฟ้านะครับ ก็คือว่าน้ำที่เราจะมาใช้เนี่ยควรจะไม่มีคลอรีนนะครับ เพราะว่าคลอรีนจะทำให้อัตราการฟักของไรน้ำนางฟ้าของเราลดลงหรืออาจจะไม่ฟักเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยน้ำที่เราจะมาใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นน้ำที่พักไว้แล้วนะครับ โอเค ก็บางคนนะครับ <laughs> จะจบก็ไม่จบสักที บางคนนะครับใช้เทคนิคเพิ่มเติมในการเพิ่มอัตราการฟักให้เร็วขึ้นก็คือว่าใช้ วิธีการนำโหลนำเหลี่ยมที่เรา ลอยเอาไข่มาลอยแล้วเนี่ยเอาไปตากแดดในช่วงเช้านะครับ ประมาณวันละ จริงๆก็แค่วันเดียวเนาะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ไม่ให้โดนแดดแบบจัดๆนะเฉพาะช่วงเช้านะครับ ก็จะช่วยให้ ไข่ไรน้ำนางฟ้าเนี่ย ฟักได้ดีขึ้นนะครับอ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะคอยมาคนแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ วันศุกร์ที่เท่าไหร่วะ วันศุกร์ที่หกมั้ง อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะฟักออกมามากน้อยแค่ไหนรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ